สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ วันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเขื่อนคลิปเที่ยวเขื่อนนะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วไม่น่าเกินกิโลก็จะถึงแล้วครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิป ขอบคุณ คอมเมนต์ขอบคุณกำลังใจ ที่ส่งให้ เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ ขอกราบขอบพระคุณมาก ๆ ครับ ไปเลย คลิปนี้เราน่าจะถึงเขื่อนแล้วนะ ข้างหน้าเรานี่น่าจะเป็นวงเวียนครับ วงเวียนช้างนะครับ ไปไหนมั่งเอ่ยเขื่อนอยู่ไหนนี่ ป้ายไม่มีบอกนะครับ ตรงนี้มีป้ายบอกนะว่าเขื่อนไปทางไหนอ้าวเดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูเนาะ น่าจะถึงเขื่อนละ เลี้ยวซ้ายไปก่อนเนาะ ไปซ้ายผ่านตลอด ถ้าไม่ใช่เราค่อยกลับมาใหม่ เพราะว่าไม่มีป้ายบอกตรงนี้ บรรยากาศก็ โอเคครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ก็ไม่มีฝนตกนะครับ ทางนี้ไปไหนเอ่ย ทางนี้ไปไหนเอ่ย ขับไปลุ้นไปครับ ไม่รู้จะไปถูกทางไหม ลองดูเนาะ เลี้ยวเลี้ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยครับ โอ้ ใช่แล้ว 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 ถึงเขื่อนแล้ว และแล้วเราก็มาถึงเขื่อนแล้ว อุ้ย มีพระพุทธรูปด้วยครับ ขวามือเราโอ้ มีคนจอดรถไปไหว้ด้วย แล้วเราจอดไปไหว้ดี ไปไหว้พระกันครับจอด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  ไปครับ ไปไหว้พระกัน เดินขึ้นไปนู่นครับ พระพุทธรูปเหมือนจะเป็นพระพุทธรูป มีพญานาคเนาะพระพุทธรูปนาคปกเนาะเขาเรียกว่า พระพุทธรูปนาคปก เดินไปไหว้กันสัก หน่อยเนาะขอ พรขอโชคขอลาภ ขอเงินขอทองเดินทางปลอดภัย คนไทยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเราคนไทยเราก็ต้องประมาณนี้เนาะ มาก็เคารพสถานที่ มีห้องน้ำด้วยนะครับตรงนี้มีห้องน้ำด้วยตรงขวามือนี่มีห้องน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าท่องเที่ยวนี่คนก็น่าจะมาเยอะอยู่นะครับ เดินขึ้นมาสูงๆหน่อย เขื่อนนี่จะอยู่ข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ถ้าถ่ายจากมุมนี้น่าจะได้วิวสวยอยู่ครับ พระนาคปกนะครับ เดี๋ยวแพนไปดูเขื่อนครับนู่นเขื่อนครับ เห็นน้ำนั่นครับ นู่นนะเขื่อนครับนู่นที่มองเห็นนะครับ และที่จอดรถด้วยข้างหน้านี่ ไปครับ หลังจากไหว้พระเสร็จเราก็จะต้องขับรถไปจอด ที่จอดรถรู้สึกว่าจะมีทางเข้าตรงนี้ครับข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปจอดข้างในเลยครับ ไม่มีคนครับ นู่นครับ มองไกลๆนี่จะเป็นสันเขื่อนเนาะจะมีที่กั้นอยู่ครับไม่ให้เราขับรถผ่านไปนะครับ ตรงป้อม ตรงป้อมรปภน่าจะมีรปภอยู่นะครับนะ แล้วก็มีที่กั้นไม่ให้เราขับรถไปตรงสันเขื่อนเนี่ยถ้าตรงไปนี่ก็เป็นสันเขื่อนนะครับแต่เขาไม่ให้เราเข้านะครับ เราต้องจอดรถตรงนี้เนาะ ที่จอดรถไม่มี นักท่องเที่ยวเลยครับมีแต่รปภอยู่นั่น เดี๋ยวจอดรถก่อนครับ แผนกล้องไปนู่นนะเขื่อนครับ น้ำไม่เยอะนะครับน้ำยังน้อยครับน้ำไม่เยอะมองดูด้วยสายตา นั่นป้ายเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน มาถึงแล้วเขื่อน คลิปนี้ ผมจะถ่ายลงไปถ่าย ตรงเขื่อนนิดหนึ่งนะครับนี่ซูมให้ดูครับป้ายเขื่อน แควน้อยบำรุงแดน ไปเราลงรถไปครับ โน่นน้ำ ข้างหน้าเราก็จะน่าจะเป็นลานทำกิจกรรมตรงนู้นเนาะ เราจะมีเขียนคำว่าแอด เขื่อนแควน้อยด้วย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ เป็นที่พัก เป็นที่ นั่งชมวิว วิวสวยๆมาฝากครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจการทำคลิปนะครับ เราเดินไปตรงนี้คืออะไรเนาะ น้ำน้อยน้ำไม่เยอะ ลานทำกิจกรรมครับนี่ตรงนี้ ลานทำกิจกรรม ลานถ่ายรูป อ๋อเขาเขียนว่าเขื่อน ไปเขื่อนต่างๆเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนลำตะคองเขื่อนน้ำอูม เขื่อนลำ โดมน้อย เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนศรีนครินทร์อ๋อเขาจะบอกว่า เขื่อนต่างๆในประเทศไทยอยู่เสานี่เด้อ <laughs> ถ่ายวิวนุ่นวิวภูเขา ข้างหน้าเราก็จะมีแอด ป้ายแอดเขื่อนแคน้อยนะครับ ทางโน้นนะครับข้างหน้าเรา ก็มาถ่ายรูปนั่งหินตรงนี้นะครับ นั่งในหินก็ถ่ายรูปกับป้ายเขื่อนแควน้อยเนี่ยครับ น้ำก็จะขึ้นถึงประมาณนี้ครับคงไม่ท่วมลานนี้หรอก เพราะไม่มีรอยน้ำขึ้นมาเลย น่าจะขึ้นมาแล้วก็คงจะปล่อยออกทาง ไอ้ เวลาทางโน้นครับ ทางช่องระบายน้ำ ข้างบนก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างบนฝั่งโน้นครับนู่น ตรง ไม่มีอะไรแล้วนะครับคนก็ไม่เยอะ เดี๋ยวเราคงเก็บบรรยากาศแค่นี้แหละ แล้วก็ต้องเดินทางกลับขอติดตามนะครับว่าผมจะกลับไปทางไหนนะครับ จะกลับทางเดิมหรือว่าจะไปทาง วัดโบสถ์ น่าจะกลับทางวัดโบสถ์นะครับ นู้นแนวสันเขื่อนตรงนู้นครับสันเขื่อน รปภ.บอกว่าน้ำไม่ถึงสันเขื่อนนะครับแต่ละปี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย